นำคุณผู้ชมมารับชมไฮไลท์การแข่งขันนะครับของศึก MEA ฟุตซอลไทยลีก สองพันยี่สิบสี่ นะครับ เกมนี้ครับเป็นเกมที่ยิมเนเซียมโรงเรียนหัวถนนวิทยาจังหวัดชลบุรีนะครับ วาย เอฟ เอ ศรีราชาครับเปิดบ้านเจอกับราชภัฏเพชรบุรีครับ ก่อนเกมเนี่ย วาย เอฟ เอ ศรีราชานี่มี สิบเจ็ด คะแนนส่วนราชภัฏเพชรบุรีอยู่อันดับ เจ็ด นะครับ และนี่เป็นประตูตั้งแต่ ยี่สิบสาม วินาทีแรกเลยครับ ลูกยิงของประภาสอยู่สำราญนะครับ ยิงจังหวะเดียวสวนเข้าไปเรียบร้อยเลยครับ วอลเล่แบบไม่จับครับ จากนั้นเนี่ยฝั่งของ วาย เอฟ เอ โอกาสที่จะได้ประตูที่สองนี่มาเรื่อยๆเลยนะครับ แม้ว่าการครองเกมเนี่ยส่วนใหญ่ฝั่งของราชภัฏเพชรบุรีเนี่ยดูจะทำได้ดีกว่านะครับ ในเรื่องของการครองเกมครับ แต่ยังเจาะไม่ได้ โอกาสได้ลุยครับ ลูกนี้ของกฤตนันท์ผู้ตันหยง มาอีกทีหนึ่งแล้วได้ยิงอีกทีคราวนี้เข้าประตูไปครับ ลูกยิงของธนทรครับ มาอีกทีครับ จังหวะลุยแล้วได้ยิงลูกนี้ก็ข้ามคานออกไป บอลข้ามคานออกไปอีกที แล้วลูกนี้ก็ยิงลูกนี้บอลโค้งไปครับ หลุดออกไป น่าจะมีฉลับนะครับ ลูกของพรเจริญ คือก็พยายามลุยเต็มที่เลยครับตอนนี้ กฤษณะกิ่งกังวานก็บวกประตูไปนะครับ ช่วงท้าย มินทาดาก็พยายามจะลุยครับท้ายครึ่งแรกนะครับ วันนี้ก็ถือว่าโอกาสในการเข้าบอลหรือจบสกอร์จะไม่เยอะเท่าไหร่ครับมินทาดา ตัวจบสกอร์ที่ยิงประตูได้แบบต่อเนื่องเลยครับในระยะหลัง ขึ้นมาครับของ วาย เอฟ เอ ศรีราชายิงไปติดทางมินทาดาครับ โอกาสของราชภัฏเพชรบุรีครับ ลูกนี้ไม่ได้ครับ ใกล้เคียงสุดเลยครับของธนบัตรครับ ยิงไปติดบล็อกแล้วครับ โอ้เราไม่ไม่ได้ครับ แต่ก็มาได้จากจังหวะนี้แหละครับ อานนท์ไหลให้กับธนวัฒน์นะครับ ได้จริงจังหวะนี้ครับ เหมือนพุ่งเข้าชนบอลนะครับ ไม่ให้บอลมันข้ามคานก็พอครับ จังหวะนี้ ท้ายครึ่งเวลาแรกเนี่ยมีโอกาสที่ได้ลุ้นของ วาย เอฟ เอ นะครับ จากฟรีคิกและประภาสยิงไปเกือบได้ครับ แต่ยังไม่เป็นประตูครับ ครึ่งแรกจบลงนะครับ สองต่อหนึ่ง จากนั้นมาครึ่งหลังในโอกาสของมินทาดาครับ ได้จิ้มซ้ำอีกทีหนึ่งยังติดครับ เกือบไปครับ ก็ถือว่าได้ลุ้นเลยครับ โอกาสของ ทาง วาย เอฟ เอ โดยประภาสครับวันนี้โอกาสของประภาสเนี่ยค่อนข้างเยอะเลยครับแล้วเปลี่ยนเป็นสองประตูได้ เด่นเรื่องจบสกอร์จริงๆครับวันนี้ สวนกลับมาแล้วโอกาสของกฤษณะโอ้โหลูกนี้พลาดแบบสุดๆครับคือ น่าจะจบได้เลยครับแต่ว่าชนเสาเฉยเลยครับจังหวะนี้แล้วดันเป็นเหลี่ยมนอกด้วยครับ เปิดมาทีจังหวะนี้นี่เกือบไปนะครับอภิสิทธิ์เนี่ยรับได้แต่มือเนี่ยดันไปชนคานครับทำให้ต้องปล่อยบอลตกออกมา อันนี้ก็ได้ลุ้นเลยครับจังหวะมงสะบัด ลูกนี้ครับ ขึ้นมาอีกทีได้ยิงฉลับไปครับ ของสุภวิทย์โพประมัน ได้สวนกลับมาของ วาย เอฟ เอ แล้วปาดมาหลุดเสาแรกไปก่อนที่จะเบรกไม่อยู่ครับป้ายโฆษณาล้มเป็นแถบเลยนะครับ โยนมาแล้วก็ยิงอีกทีนึงครับ บอลหลุดออกไป เข้ามาอีกทีนึงแล้วได้ยิงลูกนี้ข้ามคานไปครับ จังหวะยิงของธนาธร อีกจังหวะหนึ่งก็ของธนาธรครับ บอลมาใหม่อีกทีนึง คราวนี้เนี่ยหลุดออกไปครับข้ามคาน ก็มีช่วงที่ต้องเล่นสี่คนด้วยแล้วก็สุดท้ายเนี่ย มาจบสกอร์ที่สามได้สำเร็จครับโดยประภาสอยู่สำราญครับมาจบสกอร์นี้ได้สำเร็จ ก็ทำให้ ทางฝั่งของ ทีมเจ้าถิ่นอย่าง วาย เอฟ เอ ครับออกนำเป็นสามประตูต่อหนึ่งเลย โอ้ แล้วก็จบเกมครับในช่วงครึ่งเวลาหลังครับก็เป็นอันว่าฝั่งของราชภัฏเพชรบุรีครับพ่ายแพ้ ต่อเจ้าถิ่นอย่าง วาย เอฟ เอ ศรีราชาไปครับหนึ่งประตูต่อสามครับ